สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Update อีกครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนำมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดย โอ เค เอ็กซ์ โอ เค เอ็กซ์ เป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตคู่ใจพี่ศรี มีฟังก์ชันการลงทุนต่างๆที่ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นตลาด spot ตลาด Derivative Futures Option รวมถึงฟังก์ชัน Trading Bot ซึ่งมี Bot Marketplace ซึ่งเราสามารถเข้ามาติดตามกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งมีการแชร์ไว้ใน Bot Marketplace ของนักเทรดที่มีประสบการณ์ ฟังก์ชันเทรดในตลาด Futures รองรับทั้งนักเทรดมือใหม่และนักเทรดในระดับมืออาชีพ เพื่อนๆที่สนใจจะเปิดบัญชี โอ เค เอ็กซ์ ผ่านลิงก์แนะนำของพี่ศรีจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรดตลอดชีวิต ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้ครับ
สำหรับก่อนที่จะเข้าคลิปปัจจุบันนี้นะครับ ต้องมาดูของเก่ากันก่อนเลยนะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเรียกได้ว่าลงมาหลุดจาก Put Option เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลุดมาแรงด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกคิดว่ากรอบจะรับอยู่ แต่เมื่อกรอบเนี่ยมาเป็นแท่งเป็นลำเลยเนี่ย โอ้โห time frame day เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ากราฟเนี่ยต้องการที่จะลงมา retest นะครับด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย gap ช่วงของ สี่หมื่นหกพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน เป็น gap สุดท้ายนะครับของ ซี เอ็ม อี ที่ขึ้นไปถึงณตอนนี้นะ ต้องไปดูว่าปัจจุบันเนี่ยจะรับอยู่ตรงไหนอีกบ้าง เนื่องจากว่าสีขาวเนี่ยเป็นจุดที่ถ้าคิดว่าจะเข้าไปลอง test position เนี่ยตรงนี้ต้องโดน stop เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็หลังจากนี้ต้องดูกันอีกทีนะครับว่าปัจจุบันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ซึ่งมองจากภาพรวมของ time frame ใหญ่เนี่ยหลังจากที่มีการร่วงลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ sideway อยู่ตรงประมาณช่วงของ Risk Max Pain เนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยกราฟลงไปคงด้านล่างนะครับ พยายามที่จะ rebound กลับขึ้นมา แต่ว่าทำได้เพียงเป็น lower high นะครับ ก็คือ high ที่กดลงมา และหลังจากนี้นะครับเราต้องมาวิเคราะห์กันต่อว่ากราฟสุดท้ายจะไปจบณที่ใดกันแน่นะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในภาพรวมใหญ่กำลังจะกลับเข้ามาอยู่ใน trend line นะครับที่เป็น bear flag ที่เคย break out เป็นขาขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ Bitcoin ครับปรับตัวเพดานลงมาด้านล่างนะครับ Ethereum เนี่ยก็มีอันเป็นไปเช่นเดียวกันนะครับ โอ้โห เรียกว่าตุเย่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ยอม cut เนี่ย ตรงนี้ก็คงมี stop แล้วก็ stop profit กันเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคนที่เล่นเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ไม่แน่นะ บางคนก็อาจจะบอกว่าเล่นมาตั้งแต่พันต้นๆนะครับ ตอนนี้ผมยังถือได้อยู่สบายมากนะครับ ก็ยินดีด้วยนะ แล้วก็ใครที่เล่นช่วงสั้นในช่วงสัปดาห์นะครับ ก็คงจะเห็นทิศทางนะว่าไม่สามารถที่จะกระชากนะครับกลับกราฟขึ้นไปได้นะ หลังจากตรงนี้นะครับที่เห็นได้ว่าหลุดจาก put option ที่ช่วงของ สองสี่ห้าศูนย์ เนี่ย คงจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าตรงนี้จะมองเป็นการลงทันทีนะครับ เพราะว่าเราเคยคุยกันไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ แต่ว่าช่วงของ reversal เนี่ยก็คือขึ้นไป complete เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับมี bearish divergence นะครับให้เราเห็นเรียบร้อยนะ ซึ่งในภาพรวมใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะครับ พยายามที่จะปรับตัวลงมาฐานด้านล่างนะครับ ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะลงมา test ที่ไส้เลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปวิเคราะห์พร้อมกันนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ option ปรับเพดานลงมาอย่างรุนแรงนะครับ เรียกได้ว่าที่เคยเป็นแนวรับตอนนี้คือยับไปเลยนะ แล้วที่เราน่าสนใจเนี่ยก็คือ option รอบสัปดาห์นะครับ call option อยู่ในช่วงของ สี่หมื่นสองพัน สี่ สี่สองศูนย์เก้าสี่ นะครับ Put Option อยู่ในช่วงของ สามหมื่นแปดพัน สามเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ เลยนะ แล้ว Real Stock Pay นะครับอยู่ในช่วงของ สามเก้าหกห้าสอง นะครับ ตรงนี้มีตัวเลขที่เราเคยวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะว่าช่วงของเลข สามเก้า สามเจ็ด มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ พร้อมกันแล้วเนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าในพวกรายการส่องเหรียญหรือว่าในการเทรดเดอร์นะครับที่พี่ศรีเนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการเนี่ยก็จะบอกไว้บ้างนะครับว่ามีแนวโน้มว่ามันอาจจะลงมาได้นะครับ ข่าวรับ อี ที เอฟ เนี่ยเหมือนจะเป็นข่าวลวงหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการปรับฐานครั้งใหม่สู่การ to the moon นะครับต้องไว้วิเคราะห์พร้อมกันได้อีกทีหนึ่งเลยนะ หลังจากที่ลงมานะครับเราต้องมาวิเคราะห์ว่ารอบสัปดาห์นี้สามารถที่จะลงไปปิด put option อีกได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะเพราะว่า put option จากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลงมาเกือบ สามพัน จุดเลยนะโอ้โหซึ่งมันเยอะมากนะครับแล้วก็ฝั่งด้านบนเนี่ยลงมาปรับเพดานเช่นเดียวกันนะและตรงนี้นะครับจะเป็นแนวรับนะครับจริงๆเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ด้วยซ้ำนะแต่ว่า option และค่าพรีเมียมที่เขาเล็งเห็นได้ว่าเมื่อทะลุลงมาแล้วเนี่ย พี เอ ชุดใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะลงมาตรงนี้นะครับเนื่องจากว่า option รอบสัปดาห์นี้มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างมากนะครับกว่าสัปดาห์ที่แล้วอีกนะจึงทำให้การ settlement ของ ซี เอ็ม อี และ Deribit เนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับตอนนี้ตอนต้นคลิปก็เลยจะไม่ได้เอาเข้ามานะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ในส่วนอื่นที่มันมีข้อมูลให้เราดูอยู่นะครับ และเนื่องจาก time frame ที่ใหญ่นะครับทำให้เราต้องวิเคราะห์เลยนะว่าช่วงของ time frame day จะเป็นอย่างไรนะและเนื่องจากว่ากราฟนะครับมีการทิ้งตัวค่อนข้างต่อเนื่องนะทำให้เห็นได้ว่า continue downtrend complete เลยนะครับอันนี้คือเห็นได้เลยนะว่ายังคงเป็นการ continue downtrend นะครับเนื่องจากว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยไม่เกินกว่า ห้าสิบ ได้เลยใน time frame สี่ ชั่วโมงครับและยังเข้าไปสู่ในช่วงของ oversold ด้วยซ้ำนะต้องลองดูนะครับว่าจากตรงนี้จะสามารถ rebound กลับไปได้หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเนี่ย สามหมื่นเก้าพัน เนี่ยก็คือจะเป็นจุดรับที่รับอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยจะเห็นได้ว่า สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยยังรอเราอยู่นะในการมองค่าพรีเมียมของออปชันที่จะ settlement ในช่วงของวันศุกร์ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆวิเคราะห์กันอีกครั้งนะว่าถ้าเกิดว่าจะ rebound ขึ้นมาเนี่ยถ้าไม่สามารถที่จะเบรกได้เนี่ยอาจจะยังคงการเป็น lower high ต่อเนื่องนะครับแล้วลงไปด้านล่างได้ง่ายกว่านะแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งว่าหลังจากที่กราฟนิ่งเห็นจุดที่จะเป็นการกลับตัวหรือการรับของชุดใหม่เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะได้เข้าไปเล่นอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นหน้าเขียวนะ ในส่วนของ Time Frame Day นะครับจะเห็นได้ว่ามีการลงปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะเป็นไปได้ว่าปัจจุบันเนี่ยลงมา retest จุดที่เคยขึ้นไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้ผมมองภาพรวมใหญ่เลยนะผมมองว่าจุดนี้นะครับถ้าทะลุจาก gap ที่เป็นขาขึ้นเนี่ยก็คือปกติแล้วเนี่ยเราจะวิเคราะห์ในส่วนของ ซี เอ็ม อี นะครับว่าจะไม่ลงมาทะลุ gap ที่เคยขึ้นไปนะเพื่อเป็นการ confirm นะครับในแต่ละครั้งและรอบสัปดาห์นะครับที่เราพยายามจะเน้นย้ำจุดนี้เนี่ยเพื่อเป็นการตอกย้ำว่ามันยังคงอยู่ในช่วงของการ continue trend นะครับแต่เมื่อมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่ากราฟนะครับมีการทะลุ gap ปิดลงมาด้านล่างเนี่ยก็มีแนวโน้มได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการมองโซนด้านล่างเนี่ยอาจจะเป็นคำตอบนะแล้วจริงๆเนี่ย gap สุดท้ายเนี่ยคิดว่าลงมาปิดโซนด้านล่างที่อยู่ช่วงของ สามหมื่น หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับจนถึง สี่หมื่น เนี่ยก็ลงมาปิดแล้วด้วยนะ ก็มีแนวโน้มว่าสุดท้ายแล้วถ้ายังจะสามารถมองว่าเป็นการลงเพื่อยังขึ้นอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้ว gap จริงๆที่ควรจะต้องมาปิดเนี่ยก็อาจจะต้องอยู่ที่ประมาณช่วงของ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะแต่สุดท้ายถ้ามองเป็นภาพรวมใหญ่นะครับการลงเนี่ยก็คือลงมาอย่างต่อเนื่องนะไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะขึ้นนะยกเว้นว่าจะมองไปใน time frame เล็กนะครับแต่ว่าถ้ามองใน time frame เล็กเนี่ยดาวเจอรี่ก็บอกอยู่แล้วว่ามันยังคงลงอยู่ ถ้าเกิดว่าเราจะ wait and see เพื่อหาจุดที่น่าสนใจจริงๆของกราฟที่จะเข้าไปเนี่ยรอตรงนี้นะครับแล้วอาจจะมีแนวโน้มว่าจะ rebound แล้วค่อยไปวิเคราะห์ว่าจะเป็น dead cat bounce หรือว่าใน time frame day ก็จะเป็น lower high ด้วยเช่นเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยต้องรอก่อนว่าตรงสุดท้ายเนี่ยไอ้ สามหมื่นเก้าพัน ตรงนี้เนี่ยที่มาดูเป็นแนวรับแล้วก็เป็น flag ที่เราเคยขึ้นมาในใน gap ของ ซี เอ็ม อี นะจะสามารถรับอยู่หรือเปล่า แต่จริงๆเนี่ยผมมองว่าถ้ารอเอา safe safe เลยเนี่ยเรารอดูการปรับตัวแล้วก็มี divergence ใน time frame ย่อยจนถึง time frame ใหญ่ แล้วเราค่อยเข้าไปเนี่ยเพื่อหาจุด stop ขาดทุนอีกครั้งหนึ่งในการมองหน้าเขียวนะครับหรือหน้า long อีกทีหนึ่งเนี่ยได้เปรียบกว่า ส่วนใครที่short ขึ้นมาจากด้านบนนะครับก็ยินดีด้วยนะ อันนี้ยังถือ position ได้อยู่นะครับผมมองว่ายังคงมีแนวโน้มนะเออแต่ว่าช่วงของ สามหมื่นเก้าพัน จนถึง สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเป็นช่วงที่เราคุยกันแล้ว สามารถกลับตัวได้ตลอด แต่ว่ารอกราฟเฉลยนิดนึงนะครับเราค่อยหาจุดที่น่าเสี่ยงเข้าไปมากกว่านะ เพราะตอนนี้เนี่ยถ้ามองจริงๆใน time frame day เนี่ยก็ยังคงลงได้อีกนะเออ ในส่วนของ Option Block ที่เป็นของฝั่งของ Bitcoin นะครับ ถ้าให้พูดตรงๆเลยเนี่ย ตอนนี้นะครับ จุดสุดท้ายที่ Bitcoin บอกว่าต้องหยุดให้อยู่นะครับ ยิ่งกว่าส้มหยุดให้ได้เนี่ย ก็คือ สามหมื่นแปดพัน นะ แต่ว่าถ้าเห็นแล้วเนี่ยค่าพรีเมียมของตลาดเนี่ยครับ บอกว่าลงไปอีกสัก แปดร้อย จุดแล้วกันก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นได้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ย option เล่นกันทีละ หนึ่งพัน จุดนะแต่ถ้าเกิดหลุดลงมากว่า สามหมื่นแปดพัน แต่ไม่หลุดเกินกว่า สามเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็มองว่ายังไม่ถึงจุดของ สามหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะ และ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ยังเป็นจุดที่รับอยู่ตาม put sell block หรือว่าการ short put นั่นเองนะครับ ลงไปไม่หลุดนะ <laughs> ต้องดูนะว่าวันศุกร์นี้มันจะหลุดหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะเกิดการกระแทกกราฟเกิดการ panic หนักกว่าเดิมลงไปทะลุเลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตลาดเลือกแล้วนะครับว่า option คนที่วางออเดอร์ที่เป็นบล็อกที่เป็น volume มากเนี่ยบอกว่าตรงนี้คือจุดสุดท้ายนะสำหรับสัปดาห์นี้ต้องหยุดตรงนี้นะส้มนะหยุดนะเออก็เดี๋ยวรู้กันนะและในเมื่อกราฟนะครับปรับตัวลงมาค่อนข้างมากนะเราวิเคราะห์กันต่อเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกราฟตลาดเนี่ยก็จะมีในการวาง put buy นะครับหรือว่าการ short call นะแปลว่าถ้าเกิดว่าหลุดจากเส้นเหลืองตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านทันที ปัจจุบันจะเห็นได้นะครับว่ามีตั้งแต่ สามหมื่นเก้าพัน และ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน และ สามหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้เนี่ยมีนัยยะนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราจะเล่นกับ put sell เป็นหลักนะครับ แต่ว่าเนื่องจากกราฟตอนนี้มีการลงมาอย่างรุนแรง ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์มาโดยตลอดเนี่ยเกินกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย put sell มักจะเป็นจุดรับที่รับอยู่ที่แท้จริง แต่ถ้าเกิดว่าเกิดไม่อยู่ตรงนี้นะครับ สามหมื่นเก้าพัน กลายเป็นแนวต้าน และถ้าเกิดว่าหลุดจาก สามหมื่นแปดพัน ที่เราดูใน put sell เนี่ยแล้วเอาไม่อยู่เนี่ยตรง สามหมื่นเจ็ดพัน จะกลายเป็นแนวต้าน จริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยกราฟมีการต่อสู้กันอย่างรุนแรงของฝั่ง buy ฝั่ง sell นะครับ ก็เลยจะทำให้มี option block ค่อนข้างเข้มๆแถวๆนี้นะ ยังไงเนี่ยก็ต้องเล็งเห็นนะครับว่ากราฟเนี่ยลงมาจากช่วงของเลข สี่หมื่น นะทำให้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่เขาเริ่มจะรับกันอย่างแน่นๆอยู่นะครับ ในส่วนของการมองลงนะครับ ก็คือมาตั้งแต่ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน ตั้งนานแล้วนะ แล้วก็ call buy เนี่ยก็คือตั้งแต่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าเกิดขึ้นไปถึงเนี่ย โอ้โห ผมมองว่าเป็นไปไม่ได้นะ รอบสัปดาห์นี้มันจบไปแล้วนะครับพี่ <laughs> ซึ่งทำให้ผลรวมนะครับของสิ่งที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้คือการวิเคราะห์ว่ามันจะลงไปจบตรงไหนนะครับ คือตรงไหนที่เป็นจุดรับที่แท้จริงและเอาอยู่นะ เออ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารับอยู่เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะ rebound ได้ถึงไหน อันเนี้ยต้องวิเคราะห์นะ ก็คือวิเคราะห์สอง step นะครับ เพราะงั้นคือไอการมองขึ้นเลยเนี่ยผมยังมองว่ายังไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นของรอบสัปดาห์นี้เนื่องจากว่ามันลงมาอย่างรุนแรงนะครับ จะเห็นได้ว่าใกล้เราที่สุดเนี่ยก็จะเป็น สี่หมื่นสี่พัน นะ ซึ่งยังห่างไกลกับตอนนี้มากนะครับ ถ้าเกิดว่าจะ rebound จาก สามหมื่นเก้าพัน ไป สี่หมื่นสี่พัน ก็ ห้าพัน จุดเลยนะ เออ ผมก็เลยมองว่าเรามาวิเคราะห์กันดีกว่า ว่าถ้าเกิดว่าลงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันลงตรงไหนอยู่กันแน่นะ เออ และในฝั่งของ Ethereum เช่นเดียวกันครับ ถ้ามองตั้งแต่ Time Frame Day ทะลุมาก่อนเลยนะ รอบสัปดาห์นี้นะครับ Call Option ปรับตัวลงมาเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ในช่วงของ สองพันห้าร้อย สองห้าศูนย์สี่ นะครับ และ Put Option อยู่ในช่วงของ สองพันสองร้อย นะครับ สอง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  นะครับ และ Real Back Pay อยู่ในช่วงของ สองสามสี่หก จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยปรับตัวปรับเพดานลงมาเช่นเดียวกันนะ ปัจจุบันทาง เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ นะครับ ทะลุโซน ห้าสิบ ที่มองเป็นขาขึ้นเรียบร้อยนะ โอ้ ก็ยังมีแนวโน้มว่ายังสามารถลงได้อยู่นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่มี Bearish Divergence ด้านบนเนี่ยเราก็มองว่าโดนกดมาโดยตลอดนะ แล้วก็มีย้ำสองลูกนะ แต่จริงๆเนี่ยคาดหวังลูกที่สามนะ เป็นการ confirm ปรากฏว่ากราฟบอกว่าลงก่อนเลยนะ บิตคอยน์ลงแล้วก็คือทุกตัวลงหมดนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยววิเคราะห์กันอีกครั้งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยจะรับอยู่หรือเปล่านะ ด้วยการมอง Database Analysis นะครับ ปัจจุบันต้องดูนะว่าถ้าเกิดว่า Put Option ตรงนี้ครับรับไม่อยู่เนี่ยผมมองว่ามี gap อีกอันหนึ่งลงไปด้านล่างนะ แต่ว่าไอ้ gap ตรงนี้เนี่ยมันจะไปผนวกกันกับไส้ที่เคยลงมานะครับก่อนที่จะทะยานขึ้นไปนะ ซึ่งผมบอกเลยว่า time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยดูได้ยากแล้ว เนื่องจากว่าเป็น oversold นะ อาจจะมีการ rebound ได้ แต่อาจจะเป็น Dow Theory เหมือนกันนะ ที่จะทำเป็น lower high เช่นเดียวกันนะครับ ในฝั่งของการมองลงนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าจะลงมาปิด gap โซนด้านล่างได้นะ ตรงนี้ยังไม่ได้วาด gap นะครับ แต่ว่า gap เดิมที่เคยย้ำขึ้นมาเนี่ย ก็จะอยู่ในช่วงของ สองพัน กับ แปดสิบห้า นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราเห็น Bitcoin นะครับมีการทะลุ gap ถึง สอง gap ด้วยกันนะ และ Ethereum เนี่ยยังไม่ได้ทะลุ gap นะครับ แต่ว่าเริ่มแตะๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ครับว่ามีแนวโน้มว่าจะสามารถลงมาได้แบบ worst case scenario จริงๆเนี่ยก็คือ gap ด้านล่างนะครับ หรือว่า gap ที่เคยเป็นปากถ้วยนะครับ จริงๆตรงนี้เนี่ยก็คือจะวาดเป็นปากถ้วยก็ได้นะ เอาแบบเร็วๆนะ <laughs> ตรงนี้นะครับ มีแนวโน้มว่าจะลงมา test ปากถ้วยนะครับ หรือว่าอยู่ที่ประมาณช่วงของ สองพันยี่สิบ หรือว่า สองพัน นะครับ ก็อันนี้ก็คือยังลงได้อีกนะ สองร้อย จุดเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin ยังไม่สามารถคงตัวปรับขึ้นมาได้นะครับ การลงมา retest แล้ว rebound กลับขึ้นไปอีกครั้งเนี่ย ก็ไม่แปลกที่กราฟจะแสดงให้เห็นได้นะ และตอนนี้นะครับลงมาเกิน ห้าสิบ แล้วนะ จากที่เห็นตรงนี้นะ เออ มีแนวโน้มว่าจะยังคงเป็น downtrend ได้นะครับ ใน time frame day ด้วย ต้องรอปิดแท่งของวันนี้และวิเคราะห์พร้อมกันอีกครั้งนะ และในฝั่งโซนของ Ethereum นะครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่มันทะลุไปเรียบร้อยแล้วนะ ทำให้ปัจจุบันเนี่ย จริงๆเนี่ยต้องวิเคราะห์ของ Bitcoin เป็นหลักเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะมองให้มันละเอียดกว่านั้นนะ จริงๆเนี่ยไอ้ volume ที่มันมากที่สุดเนี่ยตอนนี้มันถูกทำลายแล้ว ส่วนที่มันยังเหลืออยู่นะครับ ในส่วนของการมอง put sell เนี่ยมันมีอีก สอง ระดับ เออจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ volume น้อยหรอกนะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเยอะมากกว่าปกติเป็นพิเศษนะครับ มันเลยทำให้ตรงอื่นเนี่ยมันดูแท่งเล็กลงไปนะ แต่ถ้าเราวิเคราะห์ถึงการวางออเดอร์อย่างมีนัยยะเนี่ย สองสองเนี่ยก็เป็นจุดที่เรากำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้นะครับ แต่ส่วนที่น่าสนใจอาจจะเป็นในช่วงของ สองพันหนึ่ง นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเรามองจาก ซี เอ็ม อี ของ Bitcoin เนี่ยที่สามารถทะลุ gap ลงไปได้มากกว่า สอง gap เนี่ยถ้าเกิดว่า Ethereum จะทำตาม leader นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าจะลงไปถึงช่วง สองพัน ได้เลยนะ แต่ในรอบสัปดาห์นี้ถ้ามองถึงใน Option Block ที่เขาวางกันไว้เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ และจะไม่หลุดตรงนี้นั่นเองนะ ซึ่งแปลว่าก็มีแนวโน้มครับว่า หนึ่งพัน จุดของ Bitcoin กับ หนึ่งร้อย จุดของ Ethereum มีแนวโน้มว่าจะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะ ก็แปลว่าถ้า Ethereum จะไม่หลุดกว่า สองพันหนึ่ง นะครับ Bitcoin ก็อาจจะไม่หลุดเกินกว่า สามหมื่นแปดพัน ในฝั่งของ Put Sell นะครับ หรือการ Short Put นะครับในช่วงของการมอง Option Block นั่นเองนะ และในส่วนของการมองขึ้นอันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเนื่องจากว่ากราฟและตลาดเนี่ยมีการทุ่มลงมาเรียบร้อยแล้วนะ เลขมากๆกว่า สองพันห้าร้อย จุด หรือว่า สองพันเจ็ดร้อย นะผมมองว่ายังไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะมองเป็นใกล้ๆก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะวิเคราะห์นะครับว่ามีการวางออเดอร์ของ call sell call buy หรือว่าการ long put long call เนี่ย เอ่อ จุดที่น่าสนใจอาจจะอยู่ในช่วงของ สองพันสี่ร้อย นะ rebound ตรงนี้มาก็โดนกดได้อยู่ดีนะครับ ก็เลยมองอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะวิเคราะห์กันในรอบสัปดาห์ก่อนในฝั่งของ Ethereum และ Bitcoin นะว่าจะลงไปรับอยู่ตรงไหนนะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเราเห็นชัดเจนนะว่ามันเป็นช่วงของขาลงแน่ๆนะครับ แต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่ขาไก่หน้าผากกันนะครับ และในรอบสัปดาห์นี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจของข่าวเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีการประกาศของตัวเลขต่างๆครับ เพียงแต่ว่าจุดที่คิดว่าจะตัดสินจริงๆเนี่ยจะเป็นในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็คือ Bitcoin Future ที่จะหมดอายุนั่นเองนะ แล้วก็หมดตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปด้วยนะครับ มีแนวโน้มว่าจะมีการ rebound และตัดสินใจในแง่มุมต่างๆนะครับ ส่วนในช่วงของรอบสัปดาห์นี้จะเป็นการประกาศของแวดวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของฝั่งญี่ปุ่นอังกฤษนะครับ แล้วก็สหรัฐ แต่ว่าไม่ได้มีตัวเลขที่จะมีแนวโน้มกับเราโดยตรงนะ เพราะงั้นคือโฟกัสไปที่วันที่ ยี่สิบหก ทีเดียวเลยวันศุกร์นะครับ และแนวโน้มสุดท้ายนะครับที่จะ confirm ว่าสิ่งที่เรามองมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยก็คือการมองในส่วนของ bar chart ครับ จากที่เห็นนะว่า pivot point support แรกนะครับทะลุลงมาเรียบร้อยนะกราฟปัจจุบันอยู่ตรงนี้เลยนะแต่ว่าสิ่งที่ยังน่าสนใจเนี่ยก็คือรอบนี้นะครับ pivot point ที่สองกับสามเนี่ยยังคงอยู่นะ สามหมื่นแปดพัน สามหกเจ็ดเก้าแปด นะครับหรือจริงๆมันก็คือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะผมมองว่าตรงนี้เป็นแนวรับที่น่าสนใจและต้องจับตามองให้ดีนะแต่ส่วนที่การมองว่าจะสามารถ rebound กลับไปได้ถึงไหนเนี่ยก็คือตาม pivot point ที่เป็น resistance เลยครับมันจะมีตั้งแต่ช่วง สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับจนถึง สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับจนถึง สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าถ้าขึ้นไปจุดพลิกผันนะครับจริงๆเนี่ยมันจะมี pivot point ที่เป็น สี่ศูนย์สี่ห้าศูนย์ ด้วยนะแต่ตรงนี้ผมมองว่า มันแปลว่าจะต้อง rebound จาก สามหมื่นเก้าพัน ถึงจะขึ้นไปตรง สี่หมื่นสี่พันห้าสิบ นะแล้วค่อยโดนกดกลับมาอีกรอบแต่อันเนี้ยเรามองเลยว่า อ่ะจะขึ้นไปไม่สนใจละตอนนี้ขอวิเคราะห์ก่อนเลยว่าลงไปรับตรงไหนแล้วจะปลอดภัยนะเพราะว่าหลุดจะจาก gap ที่เป็นโซนสีขาวต้นคลิปเรียบร้อยนะครับทำให้มองเลยว่าเอาแบบปลอดภัยเลยเอาแบบที่เห็นชัดๆเลยนะแล้วค่อยกลับไปหา bullish อีกครั้งนึงนะครับให้มันปรากฏ divergence ใน indicator ต่างๆก่อนนะให้แท่งเทียนมี volume เข้ามารับก่อนให้พายุมันสงบก่อนจะปลอดภัยกว่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเราและยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตในช่อง SRISIAM โดยผมเต้อีกครั้งนะครับในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วก็มาถึงช่วงแจกกิจกรรมสักทีนะครับในที่สุดโหผมดีใจมากเลยในที่สุดก็จะได้แจกเพื่อนๆแล้วนะอาจจะไม่มากมายนะครับแต่ว่าของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นของที่ผมนะครับไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมานะแล้วก็เห็นว่าเออเราอยากจะเอามาฝากคนอื่นนะแต่ก็เป็นของที่ต้องยอมรับนะครับว่าสามารถแบกกลับมาได้นะครับเพราะว่ากระเป๋าเอาไปกว่าสิบห้าใบนะครับกระเป๋าใบใหญ่ๆเลยนะมันไม่พอนะครับที่จะแบกของกลับมาแค่ขนไปเนี่ยก็เต็มแล้วนะครับไปกันหลายคนนะครับรอบนี้ก็เลยมีของเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อมาเป็นกิจกรรมให้เพื่อนๆนะครับได้ร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็จะมีเสียงของน้ำหมึกด้วยนะที่จะโปรโมทนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ
ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง SRISIAM และรายการคริปโตอัปเดตนะคะ week นี้ขอเชิญร่วมกิจกรรมทายผล option ว่าจะไปถึงราคาฝั่งใดได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็น Call Option หรือ Put Option ค่ะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็อยากจะแทนคำขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆนะครับให้ความกรุณาที่จะเป็นแฟนคลับนะครับติดตามให้ความสนใจแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับเราก็อยากจะตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับกิจกรรมไม่ได้ยากมากนะครับก็ของรางวัลก่อนเลยนะก็จะเป็นของเป็น gift shop souvenir นะครับหรือว่าเป็นของหลายๆอย่างนะครับที่ผมเห็นว่าน่ารักดีแล้วก็เป็นสื่อที่ตัวแทนถึงประเทศที่เราไปมานะล่าสุดไปญี่ปุ่นนะ <laughs> อยากจะให้ร่วมกิจกรรมนะครับกิจกรรมก็มีอย่างที่น้องหมึกได้กล่าวไปแล้วนะครับจริงๆแล้วก็เหมือนประกาศหวยเลยนะก็คือเสียงนิ่งๆเลยนะครับ <laughs> แซวๆนะจริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมก็คือให้เลือกนะครับในรอบสัปดาห์นี้ว่าราคานะครับจะไปถึง Put Option ก่อนหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ในช่วงของไม่ถึง Put Option กันแน่นะครับจริงๆรอบสัปดาห์นี้ปกติเนี่ยจะให้ทำนะครับให้เลือกระหว่าง Call กับ Put นะครับแต่เนื่องจากว่ารอบสัปดาห์นี้กราฟมีการดิ่งมาอย่างรุนแรงนะครับและอยากให้เพื่อนๆได้รับรางวัลแล้วก็ให้ร่วมกิจกรรมกันได้แล้วนะครับคือรอบสัปดาห์นี้เราพอจะรู้แล้วครับว่ารอบนี้สัปดาห์ option เนี่ยมันลงมามีแนวโน้มจะลงไปด้านล่างนะคือ call option เนี่ยมันห่างมากเราก็เลยเอากิจกรรมง่ายๆเลยว่า ภายในช่วงระยะเวลาที่กราฟยังไม่แสดงผลนะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยที่มีสิทธิ์เห็นกราฟแล้วก็เป็นแฟนคลับของ option เราก่อนเนี่ย แล้วก็รายการ Crypto Update ในช่องสีสยามนะครับอยากจะให้ทายกันนะว่าราคาเนี่ยสุดท้ายในรอบ settlement ในช่วงของวันศุกร์นะครับช่วงประมาณห้าทุ่มบ้านเรานะครับจะลงไปถึง put option หรือเปล่าเอาง่ายๆแค่นี้เลยก็คือต้องการอยากจะให้เพื่อนๆนะครับมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์นะครับจาก database ที่เราทำคลิปเบื้องต้นมาก่อนเลยนะวิธีการเฉลยก็ไม่ยากนะครับก็คือมีสองอย่างวัน settlement นะครับก็คือช่วงของวันศุกร์ในช่วงตัดเชือกช่วงห้าทุ่มกราฟไปถึงแล้วหรือยังนะครับหรือถ้ากราฟไปถึงก่อนนั่นก็คือเวลาตัดเชือกเช่นเดียวกันเพราะว่าเราต้องการถามง่ายๆเลยว่าคิดว่าจะลงไปถึง put option หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าฝั่ง call เนี่ยอยู่ในช่วงของ สี่หมื่นสองพัน นะครับถ้าจะ rebound จากตรงนี้ก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าเออพูดอย่างนี้ตัดโอกาสผมหรือเปล่าครับผมมองกราฟได้เฉียบคมกว่านะครับจะบอกว่าขึ้นไปถึง call สี่หมื่นสองพัน ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณตอบละเอียดขนาดนั้นแล้วมันขึ้นไปจริงๆเนี่ยก็ได้รับชื่อเป็นแรกๆแน่นอนนะครับของรางวัลเนี่ยก็มีตามรูปที่ได้บอกไปแล้วนะก็เดี๋ยวจะจับรางวัลอีกครั้งในกลุ่มผู้โชคดีนะครับถ้าเกิดว่ามีคนตอบถึงหรือตอบเกินเป็นการจับรางวัลนะถ้าไม่ถึงผมก็ให้เป็นจับรางวัลเหมือนกันนะแต่จับรางวัลที่ชิ้นใหญ่ๆก่อนนั่นเองนะครับส่วนด้านล่างนะครับอันนี้ก็คือจะให้ตอบง่ายๆอย่างที่บอกนะครับ put option ไปถึงไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าราคาปรากฏว่า settlement ในช่วงของวันศุกร์ราคาไม่ถึงนะครับคนที่บอกว่าไปไม่ถึงเนี่ยก็จะได้อยู่ในหมวดของคนที่รับรางวัลหมดเลยนะครับรวมถึงคนที่บอกว่าขึ้นไปถึงคอหรืออะไรก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าที่บอกตอนต้นเนี่ยหวังว่าจะไม่งงนะผมว่า วันศุกร์ที่จะถึงนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมกันเลยนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ก็คือลงปุ๊บดูปั๊บนะครับ เออ แต่ว่าอย่างที่บอกต้องห้ามกราฟลงไปถึงก่อนนะ ยกเว้นว่าเพื่อนจะบอกว่าเออลงไปไม่ถึงหรอก อ่ะก็ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมานับเองว่า มีคนที่จะคอมเมนต์ตอบคำถามเนี่ยกี่คน แล้วเดี๋ยวจะไปสุ่มอีกครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากราฟอยู่ในช่วงตั้งแต่ก่อนถึงคอเนี่ยจะจัดหมวดหมู่หมดเลยนะ เอาง่ายๆ แค่ถึงกับไม่ถึงนะครับ คือจะงงกันหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเขางงก็เดี๋ยวให้น้องมึงมาคุยนะครับ <laughs> เออ ของรางวัลก่อนเลย จริงๆเนี่ยมีหลายอันนะ แต่ว่าอันเนี้ยผมมองว่า แบกกลับยากสุด เพราะว่ามันกลัวหักนะครับ ก็มาให้เพื่อนๆดูนะ เออ เผื่อเพื่อนๆนะครับจะชอบนะ ใครเป็นแฟน Nintendo Switch นะครับ จะชอบนะ ก็จะเป็น Mario Kart นะครับ อันนี้ผมมองว่าเจ๋งอยู่นะ เป็นกล่องใส่ป๊อปคอร์นนะครับ เหมือนกันนะ แต่ว่าสิ่งที่มันพรีเมียมคือผมต้องแบกกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับ อย่างแรกนี่ต้อง กลัวมันจะหักก่อนหรือเปล่านะ เพราะถ้าหักก็แจกไม่ได้อีกนะครับ ก็สรุปว่ามันก็อยู่รอดมาจนถึงมือเพื่อนๆแล้วหรือยังนะฮะ เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะ <laughs> ลุ้นกันว่าใครจะได้ไปนะครับ อันนี้ลองดูนะ ส่วนชิ้นอื่นๆเนี่ยก็อยากจะแทนคำขอบคุณนะครับ แต่ว่าในกล่องเนี่ยก็จะเป็นกาชาหมดเลยนะ ก็คือชีวิตมีความไม่แน่นอนเสมอนะครับ ผมก็เลยอยากจะให้อันนี้นะครับ เป็นให้เพื่อนๆไปลุ้นนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าข้างในเป็นอะไรนะ มีหลายอันอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปลุ้นกันอีกครั้งนะ เออ เดี๋ยวลองรูป ดูจากรูปเอานะ <laughs> เออ ได้แจกสักที <laughs> ยังไงก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของของพวกเราอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็อยากจะให้แนะนำติชมได้เสมอนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับ จากนี้และต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ